มึงเบิ่งกูสิเฮ็ดให้เบิ่ง บักรอดมึงเฮ็ดจังซี่ได้จังไดมึงบอกออกมาได้จังไดถ้ามึงยังเป็นหมู่กูอยู่นะมึงบอกได้จังไดว่าเขาบ่ดีจังซั่นจังซี่เขาอ้วนเขาขาใหญ่เขาโอ้ยมึงเออมึงบอกออกมาได้จังไดเบิ่งเบิด มึงเบิ่งดูหมู่มึงน่ะบอกออกมาได้จังไดเขาผู้ให้เขาอ้วนเขาขาใหญ่อ้วนกวาดซาดนี่ก็บ่งามฮอดซาดหน้าบอกออกมาได้จังไดเอาเครียดบ่เอาเป็นมึงมึงเครียดบ่เบิดเครียดบ่เออมึงก็เครียดคือกูเบิดเธอเบิ่งดูมันบ่ายเธอขาดอีหลีเด้ไอ้บ่ได้เว้าโพดดอกเอาสิไอ้สิเลี้ยงน้ำปลอบใจเอามานี่ไอ้เสียมันนี่บักรอดมึงเอาไปเฮ็ดเลยถ้ามึงเฮ็ดบ่แล้วมื้อนี้มึงบ่ต้องมาเว้านำกูมึงบักหมูสันดานบ่ดีไปไอ้สิพาไปเลี้ยงน้ำไปไปกับไอ้มาไปกับไอ้รถอีหลีไอ้สิพาไปเบิ่งไอ้มีร้านประจำอยู่ไงแขกไงแขกเจ๊แขกแม่นไอ้สิพาไปเลี้ยงน้ำมึงสันดานบ่ดีบักหมานี่เกือบตำต้นไม้แล้วกูศูนย์ทำไหนมึงว่าฮะ ไปกับไอ้
เอี้ยของมึงวะ
บักบ่ดี อยู่กับพี่บ้านะมึง
เบิด ก็มีแต่มึงแหละที่บ่ทิ่มกู
มึงจำความไว้
มึงก็เป็นไปน้ำเขานะเบิด ไปหนีจากกูให้เบิดไป